มงคลชีวิต มงคลที่หนึ่ง ไม่คบคนพาล อเสวนาจะพาลานัง เอตัมมังคลมุตตมัง คนพาลหมายถึง คนที่มีชีวิตสักว่ามีเพียงลมหายใจเข้าและออกเท่านั้น เพราะมิได้มีชีวิต เพื่อประกอบคุณประโยชน์ใดๆแก่ใครๆ การคบหมายถึงการนั่งใกล้ พูดคุยสนทนา ร่วมทำกิจ และประพฤติตามคนพาล อาการที่ทำให้เรียกว่าพาล 1. ขณะที่จิตเป็นบาป คือเกิดความโลภ ความโกรธ และความตระหนี่เป็นต้น 2. ขณะที่ประกอบอกุศลกรรมบท10 มีฆ่าสัตว์และลักทรัพย์เป็นต้น 3. ขณะที่ประพฤติทุจริตทางกาย วาจา ใจ เช่น การดื่มเหล้า ทะเลาะวิวาทเป็นต้น คนพาลนี้เรียกได้หลายชื่อ เช่น ปาปมิตร หรือมิตรชั่วบ้าง อสัตตบุรุษ หรือคนชั่วบ้าง ลักษณะของคนพาล 1. คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว 2. ชักชวนในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ 3. ไม่เอื้อเฟื้อสิ่งดีงาม 4. ไม่ยกโทษเมื่อมีผู้ขอโทษ 5. ไม่ขอโทษเมื่อทำผิด 6. แนะนำสิ่งที่ไม่ควรแนะนำ 7. ไม่ทำกิจที่ตนรับผิดชอบ 8. ไม่ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต 9. เมื่อถูกว่ากล่าวโดยชอบก็โกรธ 10. ไม่ยอมรับคำสอนและคำตักเตือน 11. มากด้วยความเห็นผิด ความเชื่อผิด การไม่คบคนพาลจัดเป็นมงคลเพราะ 1. โภคทรัพย์เจริญมั่นคง 2. เป็นผู้ไม่เสื่อมจากความดี 3. ไม่ต้องประสบความทุกข์อันเกิดจากคนพาล 4. ประสบแต่ความสุขกายสุขใจจากการไม่ได้ทำชั่ว 5. เป็นผู้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าหลังจากที่ตายไปแล้ว มงคลชีวิต มงคลที่สอง คบบัณฑิต ปันทิตานันจะเสวนา เอตัมมังคลมุตตมัง บัณฑิต หมายถึง ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ดำเนินไปด้วยความรู้ประโยชน์ปัจจุบันและภายภาคหน้า หรือผู้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท การคบหรือเสวนา หมายถึง การอยู่ใกล้ สนทนาพูดคุย ทำกิจการงานร่วม และประพฤติตามกัน อาการที่ทำให้เรียกว่าบัณฑิต 1. ขณะที่จิตเป็นกุศล คือเกิดความไม่โลภ ไม่โกรธ และเมตตากรุณาเป็นต้น 2. ขณะที่ประกอบกุศลกรรมบท10 มีเว้นฆ่าสัตว์และลักทรัพย์เป็นต้น 3. ขณะที่ประพฤติสุจริตทางกาย วาจา ใจ เช่น การทำทาน การพูดไพเราะเป็นต้น บัณฑิตนี้มีชื่อเรียกหลายอย่าง เช่น กัลยาณมิตร สัตบุรุษ นักปราชญ์เป็นต้น ลักษณะของบัณฑิต 1. คิดดี พูดดี ทำดี 2. ยินดียิ่งในกุศลธรรม 3. แนะนำในสิ่งที่ควร 4. ขอโทษเมื่อทำผิดพลาด 5. ยกโทษเมื่อมีผู้ขอโทษ 6. แก้ปัญหาด้วยสติปัญญา 7. มากด้วยความเห็นถูกต้อง 8. ผู้ทำกิจที่มาถึงตนด้วยดี 9. เป็นผู้ประพฤติในกุศลธรรม 10. มีอาชีพหมดจดจากบาป 11. ทนต่อคำว่ากล่าววิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ 12. เป็นผู้ปรามผู้อื่นจากความชั่ว 13. ประกอบด้วยธรรมของคนดี คือสัปปุริสธรรม เช่น รู้หลักเหตุและผลเป็นต้น การคบบัณฑิตจัดเป็นมงคลเพราะ 1. ทำให้เว้นชั่ว ตั้งอยู่ในความดี 2. รู้วิธีดำเนินชีวิตดีงาม 3. เจริญอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย 4. ประสบแต่ความสุขไร้ทุกข์ 5. เจริญอยู่ในสมบัติทั้งหลาย มีทรัพย์สมบัติเป็นต้น มงคลชีวิต มงคลที่3 การบูชาผู้ที่ควรบูชา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ที่ชื่อว่าปูชาหรือบูชา ได้แก่ การสักการะ เคารพนับถือ หรือกราบไหว้ ผู้ควรบูชา หรือปูชนียานัง ได้แก่ พระพุทธเจ้า และพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้น วิธีการบูชา 1. บูชาด้วยอามิส ได้แก่ การทำความเคารพ การปรนนิบัติ หรือการให้วัตถุสิบ คือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และสิ่งที่เป็นอุปกรณ์แก่แสงสว่าง 2. บูชาด้วยการปฏิบัติ ได้แก่ การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือพระสาวก หรือตามคำสอนของครูอาจารย์และมารดาบิดาเป็นต้น บุคคลที่ควรบูชา การบูชาพระพุทธเจ้า ชื่อว่า บูชาบุคคลผู้สูงสุด เพราะทรงปราศจากโทษทั้งปวง และทรงประกอบด้วยคุณทุกอย่าง รองลงมาได้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระผู้ตรัสรู้เองเฉพาะตน และหมู่พระอริยสาวกทั้งหลาย มีพระอรหันต์เป็นต้น การบูชาบุคคลเหล่านี้ แม้เล็กน้อย ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขตลอดกาลนาน สำหรับชาวบ้าน พึงรู้ผู้ควรบูชาอย่างนี้ว่า พี่ชายพี่สาวเป็นผู้ควรบูชาของน้อง มารดาบิดา เป็นผู้ควรบูชาของบุตรธิดา สามีพ่อผัว เป็นผู้ควรบูชาของกุลสตรีทั้งหลาย และอาจารย์ เป็นผู้ควรบูชาของศิษย์เป็นต้น การบูชาผู้ควรบูชา จัดเป็นมงคลเพราะ 1. เจริญด้วยโภคทรัพย์ 2. ประสบความสุขใจ 3. เป็นผู้เจริญด้วยบุญทั้งหลาย 4. เกียรติคุณดีงามขจรไกล 5. ถึงความสิ้นทุกข์ได้เพราะปฏิบัติบูชา 6. มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป 7. ทำให้เป็นผู้สมบูรณ์ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ และพละ